ขนมจีน
อันนี้ลงมือเร็ว
รอนั้นก่อน
ขนมจีนก่อนเด้อค่ะ พี่หยิบก่อนได้ไหม
ได้เอาไปเลย
ยังไม่สนใจใครเลยอ่ะกินก่อนเลยอ่ะ
ปึ๊บ
หิวแล้วคะ
หิว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย คนละคนว่าเฮ็ดหยังอยู่ข้าวเช้าบ่กิน
ดีเขาเอาปลาร้าจากที่แต่นู้นป่ะ
เพราะท่านได้ตื่นค่ะ ตื่นสวย
ตื่น แชร์กัน
ปลาร้าจะปลาร้านู้นไหมจะปลาร้าที่ขายไหมใช่ไหม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าปลาร้าอันนี้นะป้า
นี่
อืม
อร่อยไหม
ต้อง
อร่อยตวงดีดี
อันอันนี้กินกับพี่ต่ายเลยอันนี้สั่งมาให้พี่ต่ายโดยเฉพาะเลยอ่ะอะไรค่ะนี่ของเผ็ดๆของแซ่บ
อร่อยตวงดีดี แซ่บบ่อันนี้
มี
ปลาร้าแบบ
มีแต่คนถามแซ่บบอกค่ะ ดูดู
แซ่บค่ะ
ดูจากที่พี่ต่ายทานนะคะ มาแล้วขนมจี
โอ้ขอบคุณนะคะ
น เธอก็ถามเขาหน่อย
กินเหมือนยานี
กินเหมือนอย่างนี้ <laughs> อย่าอย่ากินดี
กินดี
กินบ่ได้คือเหล้าดอก คนอย่างจะกินเป็นตาแซ่บค่ะแม่ เด้อพี่น้อง ส่งวิดีโอมาเพื่อแพรค่ะ อืม ก็แดกตวงดีดีไหม
ๆอร่อยใช่ไหม
ปลาร้าเหรอ
อร่อยอ่ะ
ไหนดู
มันอร่อยโอเค
โอ้ยตอนนี้มามาแต่ของพี่ต่ายกับแอนอ่ะ
มันหลอกกูซื้อมาให้หญิงขวดหนึ่งแต่ขวดหนึ่งอยู่นานไง
ของหนูยังไม่มาเลยของป้าเนาะ
ใช่
เราอะก๋วยเตี๋ยวเราอะ
รอก่อนนะคะส้ม
เอาก่อนเอาก่อน
เมนูส้มตำอ่ะต้องมาก่อน
มีก็ตามไปแล้วแล้วไม่มีคนเอา
อืม
เห็นไหม
น่ากิน
อันนี้มือรวด
นะ
เออ
นี่นี่นี่
นั่นเห็นบ่
พี่ต่ายพี่ต่าย
แคบหมู
เอา ไหนล่ะหน้าพี่ต่าย
เฮ้ย
นี่อ่านคอมเมนต์นี่ เห็นไหมเรื่องมาไกลๆอ๋อเหรอ
เห็นอยู่ค่ะ
ไม่ยืมกันเหรอวะ
โอ้ยบางคนบอกโอ้ยพิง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 บอกกลืนน้ำลายน้ำว่าแม่พี่ไฟว่าเร็วเร็ว
นี่นี่นี่ โชว์โชว์โชว์สิโชว์
ก็บอกว่าจ่ายกินอย่างเดียวไม่พูดเลยก็ <laughs> กำลังกินกำลังกินว่าว่าได้ค่ะ
นางหิว
น่ากินจังมาเด้อ
โอ้ยโอ้ยยกโพยกโพเลย โชว์ก่อน
อ่าฮะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันหายไปมันหายไป
อะไรหายอ่ะ
หน้าจอ
ปลาร้าอร่อยมากนะคะ
เออเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับ ต้องอุดหนุนต้องอุดหนุนปลาร้าที่ร้านด้วยเดี๋ยวเอากลับไปตำอยู่บ้าน
เขาเรียกอะไรคะ อืม เอาพี่ตาย เอาของพี่มาแล้วนี่แกงเห็ดสามอย่างดมด้วยดมหอมหอมหอม
เอา โอ้ยเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
อ่ะกินโลด
ส้มตำก็เพื่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ
กินเผ็ดๆแล้วซดร้อนๆเป็นไงคะ น้ำตาแตก
น้ำตาแตกค่ะ
ร้องไห้
เนี่ยค่ะ นี่แกงเห็ดสามอย่าง โอ้ย
เผื่อมีใครยังไม่ได้กินข้าว
เพื่อแพรเพื่อแพรหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ มาส้มตำค่ะ
แบต แบตจะหมดอีกแล้วอ่ะเขาจะด่าหนูไหม
เอา
<laughs>
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวทางบ้านก็จะบอกเป็นหยังคือบ่ชาร์จมือ
อะไรนะ
หมูทอดเชียงราย
ถือ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่บอกเชียงรายไม่ใช่เหรอ
เชียงรายเชียงใหม่
เมื่อกี้บอกเชียงใหม่
อันนี้หมูทอดเชียงใหม่พี่
ฮะ
เพิ่งเพิ่งลงมาจากเพิ่งลงมาจากเครื่อง
ไม่ใช่ หมูทอดเชียงราย
หมูทอดเจียงไฮ้เจ้าอีสานก็มา
เขาแนะน
เหนือก็มาเจ้า
ำเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว
มาทุกอย่าง
เออเหนือก็มาอีสานก็มา
ก๋วยเตี๋ยวนี่ภาคไหน
เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมดสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวมีทุกภาค
ก๋วยเตี๋ยวนี่มีทุกภาค
ไอ้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย สุโขทัย
จุเกียรติตัวก๋วยเตี๋ยวมาจากสุโขทัยเพราะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
มื้อนี้กินทุกภาค
อืม
วันนี้กินอาหารครบทุกภาค ภาคใต้ก็มีนะ
อืม แต่ร้านเขามีความพิเศษมากเลยนะคะ หมายถึงก็รวมเมนูต่างๆของภาคต่างๆมา
อร่อยมากเลยอ่ะหมูทอดเขาอร่อยมากเลย เจ๋งจริงป้า พูดด้วยนะ
อะไรนะหมูทอดเจียงไฮ้เนี่ย
แซ่บ
หมูทอดเจียงไฮ้เจ้า ต้องจิ้มน้ำปลาร้าหน่อยเจ้า อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ่ย
เหนือกับอีสานร่วมกัน
สุโขทัยของป้า ไม่มีผักไม่มีอะไร
อื
เออของป้าแหละ
ม
อันนี้นี่ของพี่มานี่เลยค่ะ
เนี่ย ดูอันนี้สุโขทัยแนะนำอันนี้ผักเออโชว์ผัก
นี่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 ของหนู
อืม
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวนี่แหละที่หนูอยากกินเนี่ย
แกะอันนี้หน่อยค่ะ ขอตะเกียบค่ะ
เอาเหรอเอาขอโทษนะ
ไม่กินอะไร
ป้าโอเคไหม
นี่
ไม่กิน มาให้หนู
ไม่กินไม่กินกุ้งแบบนี้
โอ้มาเอากุ้งให้หนูเอากุ้งให้หนู
อ่ะ
หนูชอบกินกุ้ง
เอางั้นเอาควายกับกุ้งใช่ไหมแล้วเอาเอาก๋วยเตี๋ยวมา
อะไร
เอาแต่กุ้งไปได้ไหม หรือจะหมด
เอา
นี่ไง ป้าก็บอกเขาสั่งใหม่ไม่เอากุ้งสิ
เดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งข้าวเหนียว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ
ตอนนี้กิน
สุโขทัยก็มาเจ้า
สามภาคแล้ว
นี่นี่ชอบกินกุ้งอย่างเงี้ยเนี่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 ย
ทำไมเรากินหลายอย่างจัง
เนี่ย
เราหิวไงคะ
ตั้งสติเด้อ หิวนี่สั่งไม่เลือกจ้ะ
อืมเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะของนพภาขึ้นไปค่ะอันนี้เผื่อท่านไหน
มามามาพี่กินแล้วนะ
อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
จะหยุดไลฟ์แล้วล่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ป้าไม่กินเดี๋ยวหนูกินเอง
ไม่
พี่กดกล้องให้หน่อยดิ กดสลับมาหน้าเนี้ย
ปรุงก่อน
เดี๋ยวนะคะ
โอ้
เอา
เห็นหน้าตัวเองไง ขออนุญาตกินก่อนนะ อืมนี่นี่หมูหมูให้ดูชัดๆนี่ หมูอร่อยมาก
โอ้ยชอบส้มตำ
แต่ส้มตำก็อร่อยใช่ไหม
อืม ปลาร้า
อืมไก่ทอดมาแล้วพี่เอาไก่ทอดมาหน่อย
ขอข้าวเหนียวหน่อย
อ่ะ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 ไก่ทอดมาแล้วถามว่ากินกี่คน
กินแค่สี่คนเอง
นี่ไก่ทอดน้ำปลา พี่แต่กินกับส้มตำได้เลยนะ
ค่ะ ไปทีละอย่างค่ะ
ขออนุญาต
กินไม่ทัน จะต้องกิน <laughs> บนโต๊ะนี้ต้องกินผสมกันรวมกันทุกอย่างเลยแล้วเพราะว่ามาแล้วน่าน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
นี่จะให้ดูค่ะไก่ทอดน้ำปลาอุ้ยร้อนโอ้ยเนาะ อื
อืม
ม อ๋อมีน้องอดีพลบอกว่าพี่ต่ายครับร่วมทำบุญอุปกรณ์กีฬาที่พี่ไมค์โคราชนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมส่งเอกสารให้ครับอ่าส่งมาเลยค่ะลองส่งมานะ
โอ้
เดี๋ยววันที่
ดีเลยค่ะ
วันที่เจ็ด กรกฎาคมพี่ต่ายไปงานแห่เทียนที่โชคชัยยังไงให้มารับเลยนะคะ อุปกรณ์กีฬาขาดอะไรบ้าง
อืมให้น้องส่งเข้ามานะคะ
นะคะ น้องอะไรเนี่ยน้องอดิพลใช่ไหม
ข้าวเหนียวไม่มาก
ป้าไข่เค็ม
อ่า
เค็มเค็ม แต่ว่า
ไป
มันมันดีดี
เดี๋ยว จะขออนุญาตหยุดการไลฟ์นะคะ จะทานแล้วหิวมือสั่นบับบับบับแล้ว
ขออนุญาต กินก่อนนะคะ เพราะว่ากินไปพูดไปก็ไม่ได้
อย่าลืมเข้าไปดู
อืม
สิเพน้องนะจะสองวันนี้เอาให้ได้สองพรุ่งนี้พรุ่งนี้สองล้านวิวได้แน่เลย
ฝากได้เด้อค่ะเด้อฝากเข้าไปชมไปฟังค่ะสิเทน้องให้บอกแม่ค่ะ กินข้าวยังชวนฟังเพลง
เอาฟังเพลงมาด้วยกินข้าวไปด้วยไง
<laughs> เปิดเลยได้ไหม
อย่าเปิดเลย <laughs> โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยบ๊ายบาย กิน
กินมันนี่
อันนี้ถึงไหม
อืมขอกุ้งก็เพิ่มนะ ขอกุ้งนี้ เอาไปด้วยเด้อ
เดี๋ยวหนูเอาเอง
ข้าวเหนียว
อืม
เผ็ดพริก
อันนี้สั่งรสชาติกลางๆเลย ก็ดี